มาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม มาเลยครับ ยามแลงนี่มาจวดจ้าดกับ หมึกลวกจิ้มครับ มักหลายครับแนว หากินยากบ้านเฮาบ่มีเด้ สุดยอด สะเดา ผักชี ผักชีมัด 5 บาท กูปลูกหัวมาแล้ว คือคนหนึ่ง ผักกาดขาวก็หัวละ 5 บาท ยอด ทำเองทุกขั้นตอนครับ ยกเว้นการไปไดหมึก นะครับ เคี้ยวกรุบๆ เลย ไม่กินอย่างไรก็ตามด้วยข้าว มันก็แสบท้อง จิ้มสุดยอดมาก หมึกยักษ์นี่อร่อยนะครับ ถ้าเราทำเป็น ยิ่งวันนี้ได้สดๆ มาด้วย ซื้อมาโลกว่า ล้างทำความสะอาด ล้างด้วยน้ำแช่เปลือกมะนาวคำไม่เงาสองสาม ให้มันชิ้นพอคำนี้ครับ น้ำเดือดก็ ลวก ลวกจนมันหดตัวนะครับจนคิดว่ามันสุก แล้วก็ ตักลงมาแช่ในน้ำเย็นที่แช่น้ำเปลือกมะนาวไว้อีกทีนึง จนมันกรอบ ที่มีน้ำแข็ง ละลายน้ำไว้ยิ่งดีครับ กรอบมันก็ถือว่ากรอบมากครับผม เจ้าน้ำปลาวันนี้ก็ยังไม่หมด มันเสียกล่องใส่ตู้เย็นไว้อยู่ เอาเลยนะครับเนาะ คลิปมันจะยาวเกินไปสั้นๆก็พอ พวกเรายังไม่ดัง หาอะไรทานกันนะครับเย็นนี้ บ๊ายบายครับขอบคุณครับ